Just to be with you.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องThoMOneNightนะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ UPDATE 20 นะครับ สรุป UPDATE 20 นะครับ สรุป UPDATE 20 นะครับ มีอะไรมาใหม่บ้าง แรก ๆ เลยครับ ผมด่านนะครับ ด่านจากการ์ตูนเรื่องRe:Zero นะครับ ผมด่านใหม่กับฮีโร่ใหม่ 13 ตัวนะครับ 13 ตัว มีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็คือมาดูตรงนี้นะครับ มี ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 8 ตัว แล้วก็มีตัวไอ้นี่ครับ จากด่านอาเคมิสนะครับ 9 10 11 12 นะครับ 12 ตัวอ่ะอีกหนึ่งตัวคือตัวไหนครับ คือ Device ครับ Endeavor นะครับ Device ตัวนี้เป็น Endeavor นะครับ ผมยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ ก็เลยไม่มีเอามาให้รีวิวให้ดูนะครับ ตัวละคร 13 ตัวมาใหม่ นะครับ Meteor นะครับผมอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่นานๆจะเกิดนะครับ ผมสังเกตว่า 1 วันรู้สึกมาแค่ประมาณ 2-3 รอบนะ เคยเจอมากสุด 3 รอบนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์เนี่ย มันจะมี Meteor ตกหลาย ๆ ด่านนะครับ มันจะตกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวพี่ไปหาภาพขึ้นมาให้นะครับ มันจะตกเยอะมาก ตึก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 ตกเยอะมาก นะครับ เราก็ไปตีมันนะครับ ไปตีมันตามปกตินะ คือมันเป็นกิจกรรมที่ ผมอยากให้มันมาบ่อยๆ มาก แต่มันนานจะมารอบนึงอ่ะนะครับ นานมากจะมารอบนึง ต่อมานะครับก็คือมีตู้ใหม่ก็คือตู้ของ Alchemist เนี่ยตู้ที่ใช้ Robux อะครับ ตู้นี้ ที่ใช้ Robux Alchemist นี่1 2 3 4ตัวนี่ตู้นี้นะครับผม แล้วก็อัปเดตต่อมาคือระบบ Talent นะครับ ตอนนี้ใครที่สุ่มตัวใน patch 20 จะมี Talent นะครับ จะมี Talent น้องบอกว่า เดี๋ยวพี่สุ่มก่อนปั๊บ โอเค ลงไปดู Talent อยู่ที่ด่านวันพีซนะครับ ด่านวันพีซเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะมีตามออกมาเลยนะครับ พี่อัดคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีตามออกมาคลิปเกี่ยวกับตู้ Talent ตู้นี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ Talent คืออะไรครับ Talent คือถ้าเราใส่ตัวเก่าของเราจะเป็น B หมด คำว่า B นะครับ คือ rank ปกติ balance นะครับ rank มีทั้งหมด S บวก S A B C แล้วก็ D นะครับ มีทั้งหมด 6 rank นะครับผม B นี่คือตรงกลางนะครับ คือไม่บวกพลังโจมตี บรรทัดแรกคือพลังโจมตี บรรทัดที่2 ulti อันที่ 3 โจมตีไว และอันที่ 4 เดินเร็วนะครับผม ตัวนี้คือ balance ไม่ตีไวไม่ตีเร็วเลยนะครับ นี่คือ balance นะครับ แต่ถ้าน้องสุ่มได้ใน patch ใหม่ ก็คือเนี่ยตัวพวกนี้จะมี talent แล้วนะครับ talent ตัวนี้ตีไวบวก40ตัวนี้ตีไวบวก40 แต่พลังโจมตีลด 6อ้าว นะครับผมตัวเนี้ย โอ้ตัวนี้บวก24ตัวนี้อ่ะ โอ้ตัวนี้ลบ32โอเคเดี๋ยวดูนะครับดูนะครับ ตัวนี้บวก40อ่ะใส่ ตัวนี้ลบ32อ่ะ บวก40ลบ32นะครับ ดูความแตกต่างเลยนะครับดูความแตกต่าง โตมาเด้ นี่ ตีลบ32ดู เห็นไหมเห็นการโจมตีป่ะดูลบ32ดีกว่าจะต่อยหมัดนึงอ่ะลืมไปเลยดูนี่ดิตับ ตับ ตับเห็นไหม talent มีผลมากนะครับ หมายความว่าเดี๋ยวนี้ต่อไปต่อให้น้องสุ่มได้ตัวดีเพื่อนน้องสุ่มได้ตัวดีเราก็ต้องมาดูอีกที่ว่าตัวของน้องที่น้องได้อ่ะมันดีที่สุดไหมมันมี talent ดีหรือเปล่านะครับบางตัว talent ไม่ดีนะครับบางตัว talent ดี นะอย่างตัวนี้ก็โอ้โหอย่างเงี้ย S เลยเนี่ย S เลยดูดิ บวกหมดเลยอ่ะแต่บวก6เองอ่ะ บวกหมดเลยลบ6โอ้ถ้าพี่แนะนำนะ บวก6กับลบ6เอา S ดีกว่าเอาบวก6ดีกว่าเนี่ยเอาบวก6เพราะว่าการโจมตีต่างกันนิดเดียวเองนะครับ40 กับ24ไม่ได้ต่างกันมากเมื่อกี้อะไรมา อ๋อเลทจะมาเอ้ยดันจะมานะครับบวกกับลบต่างกันนิดเดียวนะครับอ่ะ ตัวนี้บวก40ตัวนี้บวก24มาใหม่บวก40กับบวก24ปั๊บ นี่บวก40เห็นไหมบวก24ต่างกันนิดเดียวค่อนๆแค่เสี้ยววิเห็นป่ะประมาณวิเดียว ต่างกันไม่มากแต่ตัวนี้ลบพลังโจมตี6ตัวนี้บวกพลังโจมตี6นะครับลบพลังโจมตี6กับบวกพลังโจมตี6ตัวนี้ 1.8 ตัวนี้ 2.2 นะครับเดี๋ยวผมอัพเลเวลตัวนี้ขึ้นมาก่อน โอเค นะครับอ่ะตอนนี้2ตัวนี้พลังโจมตีเห็นไหมครับ ตัวนี้เราดูที่ base ก่อน212 base เท่าไหร่212 212 212 212คือ 2.1 ครับ212คือ base damage 2.1 นะครับ อ่ะตัวนี้ลบเห็นไหมครับเหลือ2ที ตัวนี้บวกเห็นไหมขึ้นมา 2.1 นะครับ แต่ถ้าตัวนี้บวก30อะนะครับบวก30มันจะขึ้นเยอะกว่านี้อีกนะครับ ตัวนี้ ถ้าลบ30อะจะบวกน้อยกว่านี้จะเหลือน้อยกว่านี้อีก นะก็แปลว่า2ตัวตอนนี้ตัวละครแต่ละตัวเริ่มมันต่อให้น้องสุ่มได้อะมันก็เก่งไม่เท่ากันแล้วนะครับบางคนสุ่มมาปุ๊บได้ talent ดีนะครับมันจะทำให้มันเก่งแบบกระโดดขึ้นมาเลยนะอย่างเช่นน้องดูตรงนี้นะ ถ้าน้องสุ่มด่านนี้ นะครับได้ตัวนี้นะครับ เลเวล1คือ150นะครับ150 ถ้า เดี๋ยวพี่เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาก่อน150อ่ะนี่150บวก talent ดีคือบวก 30% ตัวนี้พลังโจมตี195อ่ะถ้าน้องมีตัวเนี้ยนะครับแล้วได้ talent ดีอ่ะ นะได้ talent ดีมันสามารถเก่งกว่าตัวด่านสุดท้ายเห็นไหมครับตัวด่านสุดท้าย180บางคนบอกพี่ผมอยู่ด่านสะอาดอาคิมิส140อ่ะเราดูที่140และได้ talent ดีบวก30 182ต่อให้เป็นตัวเนี้ย talent ดีได้182นะครับและถ้าเอาไป craft talent จะถูกโอนนะครับเรื่องการโอน talent เดี๋ยวไปดูในคลิปหน้านะครับเรื่องการโอน talent สนุกมากเลยสามารถแปลว่าน้องสามารถปั้นตัวละครด่านต่ำ นะครับปั้นตัวละครด่านต่ำให้เก่งเท่ากับตัวละครด่านสุดท้ายได้เลย เนี่ย240บวก talent ตีแรงกว่า180นะ แต่ถามว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเก่งเสมอไปเพราะว่าถ้าสมมุติเรามาเล่นด่านสุดท้ายและเราได้ talent ดี ใช่ไหม180 180บวก 30% มันจะกลายเป็น234มันก็จะเก่งเท่ากับตัวรับด่านดีๆด่านหนึ่งได้เลยนะเนี่ย ด่าน230เนี่ย240อยู่โซนๆเนี่ยเห็นปะ เห็นปะตัว mythic ธรรมดา ไม่ได้ใช้นี่180แต่ถ้ามี talent ดีมันเก่งเท่ากับตัวรับด่านต่ำได้เลยนะ แล้วถ้าน้องได้เป็นตัวใช้นี่230ดูนะครับ230บวก 30% 401อ่ะ401นี่คือ เก่งกว่าตัวรับด่านสุดท้ายแล้วนะเห็นปะ เพียงแค่น้องมี talent ดี talent สำคัญนะครับตอนนี้เกมเปลี่ยนมาก talent สำคัญนะครับ talent สำคัญอย่างเช่น talent ดีสุดคือ30ใช่ไหมครับบวก buff ปีก75พลังโจมตีเพิ่ม105นะครับผมอย่างเช่นตัวเนี้ย สมมุติตัวเนี้ยนะครับ320 320บวก talent ดี30บวก buff ปีก75เอ้ย320บวก 30% ของ talent บวก 75% ของ buff ปีกพลังโจมตี728เก่งเท่ามิวทู shiny เลยนะเนี่ยเก่งเกือบเท่ามิวทู shiny เลยนะเนี่ยดูดิเห็นปะ แค่การที่พี่คำนวณพี่ก็เห็นแล้วว่าโอ้โหเกมมันแบบเฮ้ยมันดันมันหาตัวแล้วมันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับเกี่ยวกับ talent ยังไงถ้าอยากดู talent เดี๋ยวรออีกนะครับรอกำลังอัดคลิปอยู่นะครับรอ อ่ะแล้วก็ ต่อมานะครับก็อ่ะอย่างที่ต่อไปเช็ค talent นะครับที่ด่าน Food Island ก็คือตู้เช็คที่พี่พาไปเช็คอะครับตู้ที่พาไปเช็คนี่คือตู้นี้เอาไว้เช็ค talent นะครับตู้นี้เอาไว้เช็ค talent นะแล้วก็ต่อมา มีอะไรอีกมี buffer drop in all world ไอเนี้ยน่าจะเป็น buff ของ Meteor นะเพราะว่า Meteor อ่ะเมื่อ random ตกอ่ะแล้วมันตกแทบจะทุกด่านในโลกเลยอ่ะนะครับน่าจะเป็น buff ไอ้นี้พี่ไม่เข้าใจบรรทัดนี้เหมือนกันนะครับพยายามหาข้อมูลก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามัน drop อะไรวิ่งหาก็ไม่มีตัวไหน drop ไม่มีตัวไหน drop passive นะครับไม่มีตัวไหน drop passive in all world ก็ไม่มีนะ ก็ไม่น่าจะใช่นะครับก็ปกติวิ่งหาอยู่หลายหลายนาทีแล้วนะครับหาอยู่หลายรอบแล้วเอ้ยตัวนี้ตี ได้หินก้อนฟรีอีกโอเคไม่มีนะครับไม่มีก็เลยยังไม่รู้บรรทัดนี้คืออะไรส่วน fix balance ก็คือการปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนแบบว่าปรับ balance นะครับตัวละคร fighter ให้สมดุลนะครับนะ ใน patch นี้แล้วก็นี่ที่พี่ใช้อยู่นี่คือสัตว์ขี่ของด่านสุดท้ายนะครับเป็นน้องแมวนะครับน่ารักเลยนะครับ นะน้องแมวน่ารักเลย ส่วนประตูนะครับไปดูที่ประตูกันประตูเปิดนะครับประตูเปิดด่านอ่ะพี่เปิดไปแล้วนี่หว่ามันใช้เงิน3คิวนะครับมันใช้เงิน3คิวนะครับเปิดประตูใช้เงิน3คิวส่วนรูปแบบ map นะครับจะมองตรงไปนะจะเป็นทางนะครับจะเป็นทางตัวรับนะครับอยู่หลังตู้นะครับตัวรับอยู่หลังตู้ให้เราเดินมาที่หลังตู้จะเจอเกาะน้ำแข็งเห็นไหมครับเจอเกาะน้ำแข็งเราก็กระโดดดึง นะครับแล้วก็กระโดดดึงอีกทีนึงก็จะเจอตัวรับอยู่นี่นะครับเจอตัวรับตีเอา achievement ด้วยนะครับตัวรับเลือด 3.6 นะครับ เลือด 3.6 ไหนวะ เดี๋ยวพี่ขอกินให้มัน จะได้ไม่ลบอ่ะ นี่ครับ 3.6 นะครับโอเค ตัวรับอยู่ตรงหลังกล่องส่วนบอสมีรองบอสมี2ตัวคือหน้าประตู นะครับหน้าประตูเดินเข้าไปหน้าประตูกับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับเลี้ยวขวานะครับผมแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงนะครับเราจะเจอรองบอสอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับเสร็จแล้วถ้าเราเดินเลยไป นะครับแล้วก็โดดขึ้นชั้นบนชั้นลอย นะครับเราจะเจอบอสใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับคนชอบหาไม่เจอนะครับบอสใหญ่อยู่ตรงไหนบอสใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับเลือด390นะครับ390 DPC แนะนำฟาร์มสบายๆคือประมาณ100 ทีนะครับ100ประมาณ120มาฟาร์มตัวนี้ได้นะ120ของถ้าระดับผมเท่าไหร่เนี่ยของผม104ก็ยังตีได้นะครับ104ผมก็ยังตีได้โอเคอยู่นะ ก็มาฟาร์มกันได้นะครับนะนี่การสรุปอัปเดตใหม่นะ ส่วนตัวละครนี่ก็ พี่ยังไม่มีตัวไอ้นี่เลยอ่ะพี่มีแค่ตัวรับ shiny นะครับ อ่ะมาเอาตัวรับ shiny ให้ดูแล้วกันตัวรับกับตัวรับ shiny นะครับ นะตัวละครต่างกันที่เอฟเฟกต์นะครับกับเสื้อ นะส่วนการตี skill อ่ะดู skill ตีนะครับตัวละครตัวนี้ตี6ที skill นะครับ6ที skill โอเค ปั๊บ นี่ เอฟเฟกต์เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ4 5 6ตับ โอ้โหดูดิตาตีตับโอ้โห แต่การที่แอนิเมชันมันน้อยขนาดเนี้ยมันข้อดีของมันคือมัน แอนิเมชันมันต่ำมันก็กลับมาตีไวนะครับดูนะครับ1 2 3 4ประมาณ4วิ1 2 3 4ประมาณ4วิกลับมาตีเห็นไหม4วิกลับมาตี อย่าดูถูกเรื่องแอนิเมชันมันไวนะครับข้อดีของมันคือมันกลับมาตีไวมาก นะนี่คือข้อดีของแอนิเมชันไวนะ ถ้าพี่ให้ rank นะครับตัวนี้ถือว่าดีนะครับตัวรับตัวนี้ถือว่าดีตี6แอนิเมชันคือเร็วมาก พร้อมด้วยการโจมตี damage แรง 2.5 ประมาณ 2.7 ด้วยนะครับ 2.7 ปิดคี นะ โอเคแล้วก็ อยู่ไหนวะ auto click นะครับตี21นะครับ21นะเดี๋ยวรอใช้ skill ไม่มีคีดูพลังโจมตีเท่าไหร่21ปรับ200เห็นไหม พลังโจมตีแรงมากนะครับ21ขึ้นกี่เท่าอ่ะ เกือบ4เท่านะประมาณ4นะ skill แรงแอนิเมชันไว นะครับไงตัวเนี้ยน่าเล่นน่าปั้นนะครับ ตัดมาตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้ก็มาที่ตู้นะครับตู้อยู่ที่ 55.2 T นะครับการันตีอยู่ที่ 8K นะครับคำนวณแล้วตู้นี้การันตีอยู่ที่560 คิวนะครับต่อตัวละคร mythic 1ตัวตู้นี้การันตี560 คิว นะแล้วก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้พี่ด้วยอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามพิมพ์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวพี่จะมาตอบหรืออยากให้พี่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำให้ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะครับสวัสดีครับ
ทูสวรรค์จะมาเพราะลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรไม่สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย ฉันจะอยู่ และจะซ่อน ซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน ก็ดวง